สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเผย ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนและให้คำปรึกษาการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ถือเป็นการเพิ่มช่องทางกับประชาชน ในการยื่นร้องเรียนด้านการถูกละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลได้อย่างรวดเร็วค่ะ พันตำรวจเอกสุรพงษ์เปล่งขำผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบและกำกับดูแลสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือสคส.กล่าวว่านับตั้งแต่เปิดศูนย์รับเรื่องร้องเรียนและให้คำปรึกษาการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนี้ขึ้นมาก็ได้รับเรื่องร้องเรียนเข้ามาทั้งหมด 823 เรื่อง แบ่งออกเป็น 12 ประเภท เช่น ธุรกิจธนาคาร ประกันภัย สินเชื่อเงินสด โทรคมนาคม ขนส่ง และโลจิสติกส์ การขายของออนไลน์ สื่อสังคมออนไลน์ หน่วยงานภาครัฐ โรงพยาบาลและสาธารณสุข และด้านการวิจัย โดยได้รับเรื่องร้องเรียนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง หรือเฉลี่ยเดือนละ 5-10 เรื่อง ซึ่งถือเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลที่ต้องการการคุ้มครอง นอกจากนี้ยังมีบทบาทสำคัญในการให้คำปรึกษา แนะนำแนวทางปฏิบัติตามกฎหมายแก่หน่วยงานภาครัฐและเอกชน รวมไปถึงช่วยเสริมสร้างความเข้าใจในข้อกฎหมาย และเป็นตัวกลางในการแก้ไขข้อขัดแย้งที่เกี่ยวข้องกับการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลด้วย
ก็จะมีการขยายผลนะครับในกรณีที่พบว่ามีการกระทำผิด เกี่ยวกับกฎหมายอื่นที่เป็นร้ายแรงนะครับยกตัวอย่างเช่นมีการเปิดเผยข้อมูลไปสู่ มิจฉาชีพที่ใช้ในการหลอกลวงประชาชนที่สร้างความเสียหายนะครับทางนี้ทาง PDPC เราเนี่ยก็จะเป็นกลไกสำคัญที่การป้องกันนะครับตัดวงจรตัดไฟแต่ต้นลมไม่ให้ข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยรั่วไหลไปถึงมือคนร้ายตรงนี้ก็มีการขยายผลกับทางตำรวจทาง DSI นะครับและก็หน่วยงานบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ